ในฝั่งในนครศรีธรรมราช นครสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกปริมาณฝนยังน้อยตลอดช่วงไปจนถึงวันที่ 28 ค่ะ และช่วงบ่ายของวันที่ 28 บริเวณภาคใต้จะมีฝนสุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ฝนจะตกเล็กน้อยค่ะ พังงา ภูเก็ต กระบี่ จะมีฝนตกประมาณกันยา ตรัง พัทลุง สงขลาจะมีฝนตกเล็กน้อยค่ะ ฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดพังงา กระบี่ในวันที่ 18 ในวันที่ 9 รวมทั้งจังหวัดภูเก็ต
Jadi tidak sini, Bu.
ค่ะ ภาคใต้จะเริ่มมีฝนในวันที่ 18 มีนาคม ไปจนถึง 19 มีนาคม และของวันปานกลางอาจมีร่วงในบางแห่งได้ เนื่องจากฝ่ายตะวันออกลมพัดแรงมากขึ้นค่ะ ฝนฟ้าคะนองอาจเกิดขึ้นในพื้นที่ 8-9 มีนาคมค่ะ 30 มีนาคมบริเวณภาคใต้จะมีฝนเช่นกันเล็กน้อยค่ะ มวลอากาศเย็นเริ่มตั้งฉากบริเวณประเทศมาเลเซียค่ะ และภาคตะวันออกความฝนจะเริ่มเคลื่อนตัวมาปกคลุมที่มาเลเซียค่ะ ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 16 ไปถึง 21 มีนาคมค่ะ จากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมระลอกนี้ วันที่ 18 มีนาคมเป็นต้นไปลมตะวันออกเฉียงกลางบริเวณความสูงของไทยและอากาศจะร้อนอบอ้าวกลางวันถึงกลางคืนมีความร้อนค่ะ ส่วนภาคใต้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 18 เป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ 31 มีนาคม 31 มีนาคม อากาศจะร้อนอบอ้าว และความชื้นจะน้อยลงค่ะ จะส่งผลให้แนวชายฝั่งและทะเลภาคตะวันออกภาคใต้ และภาคกลางตามแนวชายฝั่งส่วนภาคตะวันออกจะมีภาคตะวันออกตอนล่าง หลังจากวันที่ 1 เมษายนเป็นต้นไปจนถึง 4 เมษายน อากาศจะร้อนอบอ้าว ความกดอากาศต่ำความร้อนจะเข้ามาปกคลุมประเทศไทยค่ะ และลมเย็นจากฝั่งตะวันออกซึ่งพัดมาจากมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกค่ะ และในบริเวณภาคใต้ก็
เออ
จะเข้ามาประเทศไทย
อีกเวลา
ค่ะ เมษายนไทยอากาศจะร้อนมาก
ไปเสียเวลา
ภาคเหนือค่ะ ทางไฟฟ้าฝนในอัตราร้อยละ 20 ค่ะ บริเวณภาคเหนือและภาคเหนือตอนล่าง ช่วงกลางวันจะมีอากาศร้อนจากฟ้าคะนองและร้อยละ 12 และสอดคล้องกับการพยากรณ์
Oke aja. Oke Rena.
วิทยาค่ะ
Hah? Nah, itu udah ada kan? Oh, iya nah.
ค่ะภาคตะวันออกนะมีอากาศร้อนร้อนจัดจากความกดอากาศต่ำของลมฟ้าคะนองขณะนี้มีลมร้อนแรงและอาจมีฟ้าร้องฟ้าผ่า
Kamu ตำรวจนะ
ร้อยละ
ตำรวจ
ในจังหวัด
ไปไปครับ ข้างในอยู่ไหน เหลืออยู่ 33
เอา
กำน้อยเอาไว้ 33 ฮัลโหลโป้งโป้งโอ้ยบ่ได้
ฮัลโหลโป้งโป้งเป็นจั่งใดน้อไปเที่ยวเวียดนามมา ม่วนบ่น้อคณะเฮานี่น่ะ เนาะขออนุญาตแจ้งสำหรับซิมเวียดนามก็คือออกมาขอบเขตของประเทศลาวแล้วค่ะตัดปั๊บทันทีเด้อ ซิมอยู่ที่เวียดนามใช้ได้ไม่มีจำกัดเนาะตอนนี้ข้ามมาที่ขอบเขตของประเทศลาวแล้วก็คือจะตัด
แป๊บหนึ่งนะคะอ้าวลืมกระเป๋า
เครื่องประเภทบำ
จะตกขอบเขตนี้นะคะ 100%
แง้มเคลียร์เยอะ
เห็นนี่ กระเป๋าสีฟ้ากระเป๋า มีบอนตังบอนหน้าร้านเอาให้ลูกค้า
มานอนงานใส่มือถือ
เอา แล้วบ่หับโทรศัพท์ เลยย่างมาเอาให้แล้วนี่ สีฟ้านี่สีม่วงของมัน สีฟ้าของเรามีตังบนหน้าลูกค้า
ฮัลโหลโป้งๆเนาะตอนนี้เข้ามาในขอบเขตของประเทศลาวแล้วค่ะ อากาศก็จะเริ่มแจ้งค่ะ เริ่มสว่างแล้วเนาะ
Vô là kiểu kiểu không hay hỏi gì hẳn không?
อยู่เวียดนามเป็นจั่งใดคะฝนตกบ่ ตกเนาะเวียดนามบ่มีฤดูฝนค่ะ แต่จะตกมันอยากตกยามใดมันก็ตกค่ะ อยู่ที่เวียดนามเนาะ ก็เลย ส่วนใหญ่คนที่ไปเที่ยวก็จะมีโอกาสได้เจอฝนเยอะค่ะ เยอะเด้มีโอกาสได้เจอฝนเพราะว่าฝนที่เวียดนามจะตก แต่ว่าตอนนี้ที่ประเทศลาวฤดูฝนก็ เริ่มหยุดแล้วค่ะฤดูฝนก็เริ่มผ่านไปแล้วเนาะตอนนี้เดือน 11 12 เดือน 1 เดือน 2 ก็จะเป็น ฤดูหนาวค่ะอยู่ที่ประเทศลาวเนาะ ตอนนี้เป็นฤดูหนาวแล้วทีนี้ประเทศลาวก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วค่ะตามถนนหนทางประเทศลาวเขาจะเริ่มเกี่ยวข้าวกันหมดแล้ว แล้วทีนี้ค่ะมาขอบเขตของประเทศลาวแล้วเนาะ คนขับรถก็จะเหยียบได้เต็มที่ค่ะเพราะว่าไปที่บ้านเขาเก็บกดหลายวันเด้
Nghĩ thì thôi.
พอมาทีนี้หมูเห็ดเป็ดไก่นะก็สิได้เหยียบไปเบิดละค่ะ เพราะว่าลงแรงเท้าเนาะได้เต็มที่เพราะว่ามาขอบเขตของประเทศลาวแล้วก็ไม่ค่อยมีด่านไม่มีไฟแดงค่ะไม่มีอะไร ก็จะไปได้เรื่อยๆเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็คือในการเดินทางกลับเนาะเขาเจ้าเนาะ ก็คือจะผ่านแค่ขอบเขตของทางประเทศลาวค่ะจะเป็นเส้นทางเดิมเนาะเหมือนวันที่เรามาเนาะจะเป็นช่วงเวลาสัก
Dâu nó bình ngang bếp.
4 ชั่วโมงได้เนาะเจ้าเนาะแล้วมื้อนี้ก็คือ
Cái bếp đấy mà chay
อันเก่าค่ะอุปสรรคหลักๆก็จะเป็น
mình đi
ห้องน้ำเนาะ
vài chỗ
ถ้าว่าคณะเฮาจะเข้าห้องน้ำก็คือให้บอกก่อนค่ะให้บอกก่อนเพื่อที่จะได้หาห้องน้ำให้ เนาะเป็นจั่งใดเนาะขากลับนี่โอ๊ย
Chạy vài chỗ đi làm đấy.
ของซะมาเต็มแท้ แอร์บ่เย็นบ่ต้องตกใจเด้อ
Cái thằng này là
อันมัน บังรูแอร์หั้นนะของค่ะ
nghĩ nó nói nghĩ cái kiểu của mình là
สัมภาระต่างๆมันบังรูแอร์เด้เนาะสิว่าอุ๊ยมันคือบ่เย็นแท้บ่แม่นเด้อเนาะ
Kiểu của mình
มันบัง รูแอ ร์
mà chỉ chấm ăn xôi à,
เป็นจั่งใดคะมีไผได้ แลกเงินกลับอยู่บ
kiểu của mình là chỉ chấm ăn xôi à, đồ nói sau lưng thôi.
่ มีแต่จะบ่พอเนาะ
Nhưng mà đi được mắt nó kéo giật thôi.
ส่วนใหญ่ไม่ ค่อยได้แลก กลับค่ะไปแต่ละรอบมีแต่ว่าบ่พอค่ะได้แลกมีแต่แลกเพิ่มค่ะบ่มีแลกกลับเนาะค่ะเนาะ และในขอบเขตของประเทศลาวก็คือจะบ่ได้พาแวะอยู่ไสเนาะคณะเฮาก็อีกบ่จักชั่วโมงก็จะได้ ถึงบ้านเนาะบ่ถึงบ้านก็ได้ถึงฝั่งไทยก็ทรงมีแฮงเนาะค่ะเนาะน่าจะไม่เกินสัก4โมงเนาะน่าจะไม่เกินสัก4โมงหรือว่า4โมงครึ่งเนาะ
Mình nhỏ mình là mình xôi đi chứ đều
ก็จะได้ข้าม ด่านเนาะแต่ทีนี้พอข้ามด่านปุ๊บก็
cái má
รถนี้ไปส่งถึงที่เลยบ่ค่ะ
gì rồi.
ไปส่งลูกค้าเฮาถึงที่เลยเนาะเจ้าก็จะสะดวกคือจะบ่ได้เปลี่ยนรถอีกค่ะเพื่อจะบ่ได้เก็บของเนาะก็คือจะไปเก็บตอนที่ลงทีเดียวเนาะค่ะเนาะ แล้วทีนี้ก็ได้อิหยังมาแหน่จ้าได้อ่านผลไม้อบแห้งอยู่บ่ ได้กล้วยอยู่บ่
เบียร์